สวัสดีจ้ามื้อนี้ยายแววมาหาดใหญ่แล้วเด้อจ้า มาแต่เมื่อคืนน่ะแต่บ่ได้ถ่ายคลิป
ขนม
อันนี้เป็น
ต้มปัด นั่นข้าวต้มน้ำวุ้น
บะจ่างข้าวต้มน้ำวุ้นแล้วก็นี่หยังเขาเอิ้น
บะจ่าง มาเลยเขาเอิ้นข้าวต้มปัด ข้าวต้มสามเหลี่ยม
เป็นตาแซ่บอยู่จ้ะ ไปเบิ่งเที่ยวตลาดหาดใหญ่นำกัน มาเมื่อคืนนี่พอดีว่า ก็จะ เช็คเข้าโรงแรมยังออกไปเดินเที่ยวกะ ดึกแน่ละจ้ะแล้วก็รู้สึกว่าเมื่อยก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิป คนหลายหลายเมื่อคืนนี่ โอเคจ้ะไปเที่ยวตลาดเนาะ อันนี้ก็จะเป็น
โล80
หมากฝรั่งใส่แดงจ้ะ สีแดง
ข้าวเหนียวย่างไส้เผือกไส้
อันนี้ข้าวมันปิ้งบ้านเฮา อาจจะมีสองฝั่งนะจ๊ะ มีสองฝั่ง เดี๋ยวยายแววสิไปเบิ่งเขาไอ้นี่ก็ ข้าวมันสีเหลืองอะจ้ะอยาก อันนี้ลูกพลับค่ะ
เดี๋ยวขาออกค่อยซื้อไหม
ขากลับไปซื้อขี้ข้านหิว เนี่ยเดี๋ยวจะไป ซื้ออันนั้นชิม ไปเที่ยวน้ำกันจ้ะ บะจ่างลูกละ30 บาท ไส้แน่นๆ
เป็นขายผลไม้ขายอย่างแต่ข้างหน้าจะเป็นขายอาหาร พวกผักพวกป่า
โซนนี้จะเป็นขายผลไม้จ้ะ แม่นหมดเลยสองข้างทางสองฝั่ง แต่ข้างหน้าพุ่นจะเป็นจำพวกผัก คนกันหลายอยู่เด้อค่ะพี่น้องจ้า
อาหารเหนือ
อาหารเหนือ อาหารเหนือบ้านเฮานะเจ้า อันนี้ผักอะไรอ่ะ
7 ลูก
นี่ผักอะไร
ผักที่ อะไรวะ จำไม่ได้
ผัก
ต้มจืด
อันนี้จะเป็นขายของแบบนี้จ้ะ เหมือนแม่สายอ่ะ แปะกล้วยลำไยเป็นทั่ว ของแห้งกระเพาะปลาอย่างนั้นแม่นหมดเลย
我们在这个金香 market 你好了没有？
เริ่มเป็น อาหาร ทะเล สตอจ้ะ น้องจ้ะ กุ้งหวาน
กุ้งหวานค่ะปลาหวาน
หมึกหวาน เนื้อหวาน จะเป็นสตอจ้ะ สตอแกะเรียบร้อยแล้ว ผักกูดพี่น้อง นางแกะสตอ โอ้ยทั้งรถเคียงพี่น้องจ้ะ นี่ก็จะเป็นขนมมันอย่างก็ที่อยู่คือมาเลแต่ทางมาเลจะสีดำเพิ่นใส่น้ำอ้อย ทางนี้จะเป็นสีออกบะดำ นี่จะเป็นขายผัก เหมือนบ้านเขาแต่ก็จะเป็นผักทางใต้จ้ะ ความอุดมสมบูรณ์ของเมืองไทยเนาะนี่อยู่ในกรุงเทพเลย ป๊าดค่ะพี่น้องดูสะออนหัวขาวจะโคตรจะค่ะ ลุงโบก็จะเอาขมิ้นขาวจ้ะ ส่วนเจ๊พ้าก็เลือกมะเขือ
มา ไป พอไหม
ปลาดุก
เห็ดปลาดุกแกง อันนี้คนมันบ้านเห็ดจ้ะ นี่ก็จะเป็น ผักอะหยังพี่น้อง เจ๊พาก็จะซื้อหัวไชโป้ไปให้เจ๊ดา เดี๋ยวจักถุง
20
20 ถุง ร้านนี้ติ
นี่กุนเชียงไก่
ค่ะ 20 ถุง 800 บาท จ้า อันนี้เป็นหมากไฟ อันนี้ลูกอะไรคะ
จำปูลินค่ะ
จำปูลินสั้น แต่เป็นเหมือนหมากไฟจ้ะ ลูกเล็กๆ เขาเรียกถั่วอะไรนะคะ
ในนี้ก็เรียกว่าถั่วฝรั่ง
ถั่วฝรั่ง ถั่วฝรั่ง ลุงบูกับป้าพาฝากของไว้นำเพิ่นจ้ะ จะไปเดินต่อ โซนนี้ก็จะเป็นขาย ป๊าด ลูกพลับแก่นบักใหญ่พี่น้อง
เขาทำสวยนะ
เออ เขาทำสวย ซื้อองุ่นน่ะ องุ่นเขียวอะอร่อย ให้อเดะ นี่ก็จะเป็น โซนนี้ก็จะเป็นผลไม้ เป็นเกาลัดจ้ะ เออ นี่จะเป็นมะม่วงเบาดอง โซนนี้ก็จะขายเป็นของไอ้อบแห้ง เป็นปลาหมึก เดี๋ยวจะซื้อปลาหมึกไปกินพะเยาอยู่จ้ะ
Saya kaci 100 บาท boleh, Kak?
โซนนี้แม่นเบิดจ้ะ
อะไรกัน
โซนนี้ก็จะเป็น
วันนี้ต้มเยอะเลยอะ
ขายกับข้าวด้วยจ้ะ
ไม่ตัน ไม่ตัน มองไม่ตัน ไม่ตัน เดี๋ยว เดี๋ยว ไม่ตัน ผสมนะ สี่กล่อง ทอน 70 พี่
โอ้ ขายดี ขายดี
หยิบเอาเองนะ ถ้ากินฟรีก็กินได้เลย
อ๋อ กินฟรีเหรอ
กินฟรีได้เลยจ้า เพราะว่าถือว่าโรงงานเราเอง เอาเลย
ไป
หยิบฟรีได้เลยนะคะ กินฟรีได้
มีแต่ขายบะจ่างขายนี่นะแถวนี้ ได้หยังกันนี่
ขนมผักกาด
ขนมผักกาด
ผัดเหมือนผัดไทย
ผัดเหมือนผัดไทยเขาบอก จะเป็นขนมผักกาด ขายดีจ้ะยามมื้อเช้า มาซื้อข้าวเหนียวไก่ทอดหาดใหญ่จ้ะ มาหาดใหญ่ต้องกินไก่ทอดหาดใหญ่ค่ะ อันนี้ข้าว นี่ข้าวเหนียวเขาจะใส่หอมเจียว หอมแดงเจียว
Yeah.
ข้าวมะนาวค่ะ
คนซื้อเยอะ
ลุงบูกินอะไร มี
มีเหลืองผัด
มีเหลืองผัด
นะคะ กาแฟร้อนหนึ่งแล้วก็ไมโลไม่หวานเนาะ
ไม่หวาน
ร้อนเหมือนกัน
กาแฟไม่หวานเหมือนกันครับ
ไม่หวานเหมือนกันนะคะจ้ะ
Yeah. มาว่าเอาอะไร
เจ้านี้อร่อย มี
แซ่บปะ อร่อย ร้อนๆ อยู่ หอมเจียว ข้าวเหนียวไก่ทอด มาเด้อค่ะ กินข้าวเช้านำกัน ไข่ค่ะ อร่อย อร่อย แซ่บๆ จ้ะ มื้อนี้ยายแววตื่นขึ้นก็ไปเดินตลาดหยังเรียบร้อยแล้วจ้ะ กลับมาอาบน้ำอาบท่า ก็สิกลับพะเยาเด้อจ้า มื้อนี้มาพักโรงแรมที่หาดใหญ่จ้ะ คืนนึง แล้วก็ ขอบคุณน้องแจงคนสวยนะคะ ที่ซื้อกระเป๋าให้พี่ ของไมเคิล อะหยังบุ จำชื่อบ่ได้จ้า ขอบคุณมากค่ะ คลิปนี้ยายแววก็ขอลาส่ำนี้กันเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องยายแวว channel ให้ยายแววแน่ บ่ฮู้ราคาเท่าใด กะหลายพันอยู่จ้ะ
เดี๋ยวจะไปสนามบิน
เดี๋ยวจะไปสนามบินแล้วจ้า มีมือกล้อง เดี๋ยวป้าพากับลุงบูกับอาเมล่ากับคุณตา มื้อนี้มากันหมดเลยจ้ะ มาเที่ยวในหาดใหญ่เนี่ยคืนนึง แต่จะกลับประมาณช่วงบ่ายจ้ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากนะคะ น้องแจงคนสวย โอเคค่ะ